สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริกาสิทธิเวชอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเมล็ดถั่วเขียว ที่แช่น้ำกับไม่แช่น้ำอันไหนงอกเร็วกว่ากันค่ะ กิจกรรมที่หนูทำนะคะ สืบค้นข้อมูลในหนังสือเรียน สอบถามคุณครูค่ะ ต่อไปการทดลองและบันทึกผลนะคะ
1 2 3
วันที่1กับวันที่2แช่น้ำเริ่มมีราก กับไม่แช่น้ำไม่เปลี่ยนแปลง วันที่3กับวันที่4รากแช่น้ำรากยาวขึ้น ไม่แช่น้ำเริ่มมีราก วันที่5กับวันที่6แช่น้ำต้นเริ่มงอกออกมา ไม่แช่น้ำรากยาวขึ้น7 วันขึ้นไป แช่น้ำเริ่มมีใบงอกออกมา ไม่แช่น้ำต้นงอกออกมา10 วันขึ้นไป แช่น้ำเริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้น ไม่แช่น้ำใบงอกออกมาค่ะ ข้อสรุปปรากฏว่าเมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำจะงอกเร็วกว่าเมล็ดที่ไม่แช่น้ำค่ะ ขอบคุณค่ะ